ครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาพาท่านผู้ชม มาดูนะครับ มาดูมาชม มาดูกันของจริงๆ เลยนะครับ ก็พูดจาภาษาเกษตรนะครับ ก็วันเนี้ยนะครับ ผมก็ซึ่งได้ทำเป็นวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็มามีคอมเมนต์เข้ามามั่งนะครับ แล้ววันเนี้ยนะครับ ผมจะมาให้ดูของจริงกันเลยนะครับ ให้มาดูของจริงกันเลยนะครับ ที่ผมมาทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี้ยนะครับ ก็เนื่องจากบางคนเนี้ยนะครับ ก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วทีนี้ผมให้มาดูกันของจริงๆ เลยนะครับ ของจริงๆ เห็นกันจะๆ เห็นกันเต็มตาเลยนะครับ การเอาน้ำใส่ข้าวครั้งแรกนะครับ ถึงอายุ 1 เดือนนะครับ ว่าที่ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมให้มาดูของจริงๆ กันเลยนะครับ ข้าวแปลงเนี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะได้ อายุเขาก็ได้ 35 36 วันวันเนี้ยนะครับ ได้ 35 36 วันวันนี้นะครับ แล้วก็ฉีดยาคุมเลนไปนะครับ ฉีดยาคุมเลนไป แล้วก็อายุข้าว ฉีดยาคุมเลนไป 3 วันนะครับ ฉีดยาคุมเลนหลังหว่านข้าวไป 3 วันนะครับ แล้วมาฉีดยาคุมฆ่า มาฉีดยาฆ่านะครับ มาฉีดยาฆ่า อายุข้าว 12 วันนะครับ อายุข้าว 12 วัน ทีนี้ผมให้มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูข้าวเขานี่ นี่นะครับ ในเมื่อเจอยาเยอะนะครับ ในเมื่อเจอยาเยอะ ข้าวเขาก็ขนาดนี้นะครับ นี่แล้วผมให้ดูหญ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ให้ผู้ชมดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ต้นข้าวนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นข้าว แล้วอันนี้หญ้านะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมก็เห็นนะนะครับ ก็คงเห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คงดูออกนะครับ คงดูออก เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมต้องมาทำวิดีโอนี้ขึ้นมาอีก เพื่อให้เห็นกันเลยนะครับ เพื่อให้เห็นกันจะๆ เต็มๆ เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ข้าวนะครับ อันนี้หญ้านะครับ แล้วมันสำคัญไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งตอนแรกก็ใส่น้ำเต็มเลย เต็มเปี่ยมนะครับ เต็มเปี่ยมได้ประมาณอาทิตย์เดียวนะครับ ก็ระบายน้ำออกนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็มีน้ำอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็เม็ดวัชพืชทั้งนั้นนะครับ เม็ดหญ้าทั้งนั้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หญ้าเขาขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ที่ผมต้องมาทำวิดีโอเนี้ยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันจริงๆ แล้วได้เข้าใจนะครับ ในเมื่อกรณีอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยที่ผมให้เห็นเนี้ยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ หญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ว่ามันสำคัญนะครับ คือการวัชพืชนะครับ ผมก็เคยย้ำนะครับ เคยย้ำ เคยบอกไปแล้วนะครับ ให้ดูพื้นที่ของท่านเป็นหลัก ให้ดูแปลงของท่านเป็นตัวยืน เป็นตัวตั้งนะครับ ว่าจะทำได้ประมาณไหนขนาดไหนนะครับ แล้วถ้าในกรณีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วท่านผู้ชมจะห่วงข้าวแตกกอ จะให้ข้าวแตกกอ หรือจะมาแก้ปัญหาวัชพืชอีกนะครับ ที่ผมต้องมาย้ำเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมต้องมาทำวิดีโอเนี่ย ให้ท่านเลือกเอานะครับ ให้ท่านเลือกเอา อันนี้ผมพูดฟันธงแล้วตรงเป๊ะเลยนะครับ ให้ท่านเลือกเอา ท่านจะเลือกเอาข้าวแตกกอ ท่านก็ปล่อยน้ำออกไปนะครับ ก็เอาน้ำเลี้ยงไว้เข้าไว้หน่อยเดียว หรือให้เปียกๆ แค่นั้นนะครับ ถ้าท่านต้องการเอาอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ผมให้ดูเลยนะครับ นี่ ดูกันจะๆ เลยของจริงๆ นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยตัวน้อยๆ เนี่ย วัชพืชทั้งนั้น หญ้าทั้งนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วไม่มีวันตายละขนาดเนี้ยนะครับ ถ้าฉีดยาไปเนี้ยนะครับ เขาก็ถูกส่วนน้อยละ ข้าวโตขนาดเนี้ยนะครับ แล้วก็ฉีดไปแล้วสองครั้งละนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับ แล้วจะอยู่หรือไม่นะครับ ในเมื่อข้าวถี่อย่างนี้อีกด้วยนะครับ เนี่ย จะเอาอยู่ไหมนะครับ นี่นะครับ ผมถึงจำเป็นว่าต้องทำวิดีโอนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลย เห็นกันก็จะเห็นกันจริงๆ นะครับ ให้ท่านเลือกเอานะครับ เอาระหว่างจะเอาข้าวแตกกอ หรือท่านจะเอาวัชพืชนะครับ อันนี้คงฟันธงเป๊ะละ ผมให้เป๊ะที่สุดละนะครับ นี่ผมให้เห็น เพราะที่ผมพูดนะครับ มันคืออย่างนี้ ที่สองจุดยืน ที่ผมบอกว่าสองจุดยืนเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ ให้ท่านเลือกเอา ถ้าท่านเลือกเอา อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ท่านก็ต้องไปแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าข้าวไม่แตกกอเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึง ในเมื่อข้าวไม่แตกกอเนี้ยนะครับ ถ้าบางคนเนี่ยถ้าสังเกต ก็รู้ละนะครับ เมื่อผมไปเมื่อวานเนี้ยบางคนก็อาจจะร้องอูฮู้นะครับ เมื่อไปเมื่อ 2-3 วันนะครับ โทษทีไม่ใช่เมื่อวานนะครับ ก็จะร้องอูทู อูฮู้ละนะครับ เนี่ยก็คือการแก้นะครับ ผมพึงต้องมาทำวิดีโอนี้มาบอกกล่าว มาทำย้ำอีกทีนึงนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ ก็คงไม่ว่ากัน ผมมาให้เห็นเลยนะครับ อันเนี้ยให้เห็น แต่วิดีโอก่อนนั้นมันยังไม่เห็นชัดเจนนะครับ ที่ผมพูดนะครับ ก็ย้ำว่าข้าวอายุตอนเนี้ยนะครับ 35 36 วันแล้วนะครับ ณ วันนี้นะครับ นี่ดูวัชพืช นะครับ นี่ นะครับ ทั้งคุมเลนและฆ่าไปนะครับ นี่ ไอ้ที่เน่าตายไปก็มีนะครับ นี่ผมให้ดูกันเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ที่ผมต้องพูดว่าการกักเก็บน้ำนะครับ การกักเก็บน้ำ ท่านควรจะกักเก็บยังไง แล้วควรจะทำอย่างไรนะครับ ประมาณไหนนะครับ อันนี้คงชัดเจนนะครับ คงชัดเจนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ผมถึงบอกว่าให้เอาสองอย่างนี้เป็นจุดยืน ให้ท่านเลือกเอาว่าท่านจะเลือกเอาอย่างไหนนะครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากมาทำความ เข้าใจและอยากให้เห็นนะครับ อยากให้เห็นกันของจริงๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ครับนะ ผมให้ดูกันเลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ดูกันชัดๆ ชัดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือหญ้าอะไรนะครับ คือกลุ่มหญ้าหนวดปลาดุกนะครับ กลุ่มหญ้าหนวดปลาดุก หรือบางทีก็กกนะครับ นี่นะครับ น้ำก็มีอยู่นะครับ นี่น้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ น้ำก็มีอยู่ นะครับ นี่นะครับ นี่เขาขึ้นมาก็มีนะครับ นี่คือการรักษาระดับน้ำนะครับ ตอนแรก ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ใส่ข้าวราดน้ำ ตั้งแต่เรา ฉีดยาคุมฆ่าหญ้าวัชพืชอย่างนี้นะครับ นี่คือการ เก็บน้ำไว้น้อยนะครับ นี่ผมก็ให้ดูแล้วนี่ น้ำก็มีอยู่นะครับ น้ำก็ยังไม่ใช่จะแห้งนะ ก็เพิ่งมาเริ่มแห้งนี่เองนะครับ ก็หึงน้ำเพิ่งหมดเวรหมดรอบไป ยังไม่นานนี่เองนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็คือหญ้าลิเกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย หญ้าลิเกหรือหุ่มพวงนะครับ นี่ นะครับ นี่น้ำเขาก็มีอยู่นะครับ นี่ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมให้ดูชัดเจนเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ไอ้ที่ผมให้ดูตอนนั้นมันยังไม่ชัดเจนนะครับ มันยังไม่เห็นนะครับ มันยังไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ หญ้าลิเกทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากจะย้ำนะครับ ผมรู้สึกว่าผมก็จะย้ำบ่อยนะครับ ในวิดีโอสองวิดีโอเนี้ยนะครับ การกักเก็บน้ำกับการให้ข้าวแตกกอเนี้ยนะครับ ผมย้ำบ่อยมากนะครับ ผมย้ำบ่อยมากว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหลักนะครับ เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ช่างนะครับ แต่ให้ดูแค่เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบนะครับ ว่าเราจะทำได้ประมาณไหนขนาดไหนนะครับ ผมเคยย้ำบ่อยมากนะครับ ผมเคยย้ำบ่อยมากนะครับ เรื่องเนี้ยนะครับ เนี่ย ให้ดูแค่เป็นองค์ประกอบนะครับ ใครพูดยังไงมาไม่เท่ากับตัวเรานะครับ เพราะเราต้องรู้ดีในพื้นที่เรานะครับ ไม่ใช่คนอื่นมารู้ดีกว่าพื้นที่ของเรานะครับ ว่ามันมีอะไร มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมั่งนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมต้องจำเป็นนะครับ แล้วท้ายวิดีโอเนี้ยนะครับ ผมจะมาบอกมาย้ำให้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าท่านห่วงข้าวแตกกอนะครับ ท่านก็ทำเช่นนี้นะครับ นี่ที่ผมให้ดูไปเนี้ยนะครับ เนี่ยก็อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ถ้าท่านห่วงเอาข้าวแตกกอนะครับ ถ้าท่านห่วงเอาข้าวแตกกอ ท่านก็ใส่น้ำไว้น้อยๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ หรือก็แค่เปียก หรือแค่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เอาข้าวแตกกอ ท่านจะแก้ปัญหาให้ไม่มีวัชพืช ท่านก็เอาน้ำใส่ไว้เยอะนะครับ ผมก็เคยพูดเคยย้ำในวิดีโอนั้นก็บ่อยมากนะครับ บ่อยมากนะครับ เรื่องวัชพืชกับน้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ อันเนี้ยนะครับ ผมจะมาให้เห็นกันชัดๆ แล้วตรงๆ นะครับ แล้วตรงๆ เลยนะครับ เนี่ย ก็หญ้าลิเก หญ้าพุ่มพวงทั้งนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ หนวดปลาดุกทั้งนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ อันเนี้ยให้ท่านเลือกเอานะครับ สองประเด็นเนี้ยท่านเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านจะเอาหญ้าหรือท่านจะเอาข้าวนะครับ อันเนี้ยนะครับ แล้วคำว่าข้าวไม่แตกกอเนี้ยนะครับ มันมีปัญหาไหมนะครับ อันเนี้ยผมจำเป็นต้องพูดให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ แล้ววัชพืชเนี้ยนะครับ มันเป็นปัญหาไหมนะครับ นี่ผมพูดตรงเลยนะครับ ไม่มีอะไรจะตรงกว่านี้ละนะครับ เนี่ยนะครับ ผมพึงอยากจะให้ท่านผู้ชมเลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ คงไม่ว่ากันนะครับ คงไม่ว่ากันนะครับ อันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็สำหรับการกักเก็บน้ำกับวัชพืชนะครับ หรือให้ข้าวแตกกอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ